สวัสดีครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่า พิมพ์เขียวแห่งจักรวาลกัน เพื่อปลดล็อกชะตาชีวิต และตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน โดยเฉพาะเลยครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน อะไรที่ทำให้พวกเขามีเอกลักษณ์ มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร วันนี้แหละครับเราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกัน
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวันพุธเนี่ยมันมี สอง ภาคครับ คือพุธกลางวันที่อยู่ใต้อิทธิพลของดาวพุธก็คือช่วงประมาณหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นกับพุธกลางคืนที่มีพระราหูเป็นผู้กุมชะตา ซึ่งเป็นคนละพลังงานกันเลย ในการวิเคราะห์นี้เราจะโฟกัสกันที่คนเกิดพุธกลางวันเท่านั้นนะครับ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดเลยครับ นั่นก็คือตำนานการสร้างเทพประจำวันเกิด ซึ่งก็คือเทพแห่งปัญญาและวาทศิลป์นั่นเอง
ตัวเลขแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือเลข สิบเจ็ด ครับ เลขนี้ไม่ได้มาลอยๆ นะครับ แต่มาจากจำนวนช้าง สิบเจ็ด เชือกที่ถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมสร้างองค์พระพุทธขึ้นมา เลข สิบเจ็ด นี่เลยกลายเป็นกำลังวัน หรือรหัสประจำตัวที่มีอิทธิพลต่อชีวิตในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว
ทีนี้เรามาถอดรหัสสัญลักษณ์กันครับ ช้างเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นตัวแทนของสติปัญญาและความจำที่เป็นเลิศ ส่วนผ้าสีเขียวมรกตก็คือพลังชีวิต การเติบโตและการปรับตัว และที่สำคัญคือธาตุน้ำครับ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างลื่นไหล ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับมันหล่อหลอมให้เกิดตัวตนต้นแบบของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันขึ้นมา ซึ่งก็คือบทบาทของเทพสื่อสาร หรือ The Divine Messenger ครับ คือไม่ได้เกิดมาเพื่อสู้รบหรือปกครองใคร แต่เกิดมาเพื่อเจรจาต่อรอง สื่อสาร และเป็นนักการทูตโดยธรรมชาตินั่นเอง
เอาละเรามาเจาะลึกกันต่อในส่วนถัดไปนะครับ เราจะมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมหลักทางจิตวิทยากันว่าลึกๆแล้วเนี่ยความคิดและนิสัยใจคอของคนกลุ่มนี้เป็นยังไงกันแน่
จุดเด่นที่สุดเลยนะฮะ คือสมองที่ไวมาก คิดเร็วปานสายฟ้าเลย เหมือนมีหน่วยประมวลผลความเร็วสูงอยู่ในตัว คิดปุ๊บพูดปั๊บ แถมยังมีไหวพริบปฏิภาณหรือที่ฝรั่งเรียกว่า street smart สูงกว่าความรู้ในตำราซะอีก เป็นพวกอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง รู้กว้างมาก ถึงจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง แต่ถามอะไรมาก็ตอบได้กันหมด แล้วพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือวาทศิลป์ครับ ตามคำโบราณที่ว่าปากเป็นเอกเลย คำพูดของคนวันนี้มีพลังในการโน้มน้าวใจคนได้อย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ
แต่พลังนี้ก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะครับ คือจุดแข็งเนี่ยคือการพูดจามีเสน่ห์โน้มน้าวใจเก่ง เป็นนักการทูตชั้นยอดเลย แต่จุดอ่อนก็คือบางครั้งอาจจะถูกมองว่ากะล่อน หรือเชื่อถือไม่ค่อยได้ เพราะความสามารถในการพลิกแพลงคำพูดตามสถานการณ์นี่แหละครับ
แล้วเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูสดใสร่าเริงเข้าสังคมเก่งล่ะ ความจริงก็คือ ภายในจิตใจนั้นอ่อนไหวและขี้น้อยใจมากๆเลยนะครับ เป็นพวกคิดมาก เก็บทุกรายละเอียด สามารถรับรู้อารมณ์ของคนรอบข้างได้ไวมาก และบ่อยครั้งเลยที่เก็บความรู้สึกเจ็บปวดไว้ข้างใน แล้วใช้รอยยิ้มกลบเกลื่อนเอาไว้ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูในมุมที่ลึกขึ้นไปอีกขั้นกันบ้าง นี่คือพิมพ์เขียว หรืออาจจะเรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติการของชีวิตเลยก็ได้ครับ ที่เรียกว่าแผนที่มหาทักษะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือแผนที่ชีวิตส่วนบุคคลที่จะบอกเราได้เลยว่า ดาวเคราะห์ดวงไหนส่งผลกับชีวิตในด้านใดบ้าง
มาดูตารางนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากบริวาร คือตัวตนของเราเอง ถูกกำหนดโดยดาวพุธ ก็ชัดเจนเลยว่าทุกอย่างเกี่ยวกับสติปัญญา การสื่อสาร ต่อมาอายุหรือสุขภาพ เป็นดาวเสาร์ อันนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้ระวังเรื่องเครียดและโรคเรื้อรัง ส่วนเดชหรืออำนาจบารมี มาจากดาวพฤหัสครับ นั่นหมายความว่าพลังอำนาจที่แท้จริง มาจากความรู้และคุณธรรม ไม่ใช่การใช้กำลัง ทีนี้เรื่องโชคลาภสีมาจากราหูครับ แปลว่าโชคมักจะมาจากเรื่องสิ่งเสี่ยง ต่างแดน หรือโลกออนไลน์ ส่วนมูละหรือทรัพย์สินมาจากดาวศุกร์ก็คือเงินทองจะมาจากของสวยๆงามๆ ศิลปะ ความบันเทิง ด้านความพยายาม อุตสาหะเป็นดาวอาทิตย์ ถ้าอยากสำเร็จต้องทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แล้วใครจะคอยหนุนหลัง มนตรีคือดาวจันทร์ครับ ส่วนใหญ่จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หญิง และจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องไฮไลท์ไว้เลยก็คือ กาลกินีหรืออุปสรรค นั่นคือดาวอังคารครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องระวังที่สุดในชีวิต หรือที่เรียกว่าเขตอันตรายก็คือ ดาวอังคารนี่เองครับ ดาวดวงนี้เป็นตัวแทนของสงคราม ความขัดแย้ง อารมณ์ร้อน และการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น สุภาษิตที่ว่าปลาหมอตายเพราะปาก นี่คือคำเตือนที่ดีที่สุดเลยครับ มันไม่ได้แปลว่าห้ามพูดนะ แต่หมายถึงการเอาพรสวรรค์ด้านการพูดดาวพุธ ไปผสมกับพลังของดาวอังคาร นั่นก็คือคำพูดที่เต็มไปด้วยความโกรธความก้าวร้าว ซึ่งนั่นแหละครับ คือหายนะของจริง พอเราเข้าใจพิมพ์เขียวของตัวเองแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าจะเอาความรู้นี้ไปวางเป็นกลยุทธ์ใน สอง เรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิต นั่นก็คือความรักและอาชีพการงานได้ยังไง ด้วยต้นแบบที่เป็นเหมือนนักเจรจาหรือพ่อค้า อาชีพในฝันก็ต้องเป็นงานที่ได้ใช้ปาก ใช้การสื่อสารเป็นหลักอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ marketing พี อาร์ นักเขียน นักการทูต หรือถ้าในยุคนี้ก็ต้องเป็น content creator อินฟลูเอนเซอร์หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่แหละครับ ใช่เลย แล้วเรื่องคู่ครองล่ะครับ จากตารางนี้จะเห็นเลยว่าคู่ที่สมพงษ์ที่สุดคือคนเกิดวันจันทร์ครับ เป็นคู่มิตรที่สมบูรณ์แบบเลย หรืออีกคู่คือคนเกิดวันพุธกลางคืน ที่พอมาเจอกันแล้วจะกลายเป็น power couple ช่วยกันทำมาหากินรวยเลย ส่วนคนเกิดวันเสาร์ก็จะเข้ามาช่วยเสริมความมั่นคง แต่คู่ที่ต้องระวังที่สุดเลย คือคนเกิดวันอังคารครับ เพราะเป็นดาวกาลกินีต่อกัน มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงมาก มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ส่วนนี้เป็นเหมือนคู่มือหรือชุดเครื่องมือที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย เพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
นี่คือ สาม วิธีทำบุญที่ตรงกับดวงชะตาแบบสุดๆ เลยนะครับ อย่างแรกคือบริจาคอุปกรณ์การศึกษาครับ เป็นการเสริมพลังดาวพุธโดยตรง อย่างที่ สอง คือการปล่อยสัตว์ สิบเจ็ด ชีวิตเพื่อเสริมกำลังวันเกิดให้แข็งแกร่ง และอย่างที่ สาม คือการถวายแสงสว่าง อย่างหลอดไฟหรือเทียนไข เพื่อให้เส้นทางชีวิตและสติปัญญานั้นสว่างไสวไม่มีอุปสรรคครับ
เรื่องสีนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ สีมงคลที่ควรใช้บ่อยๆ คือสีเขียว อันนี้จะช่วยเสริมอำนาจบารมีโดยตรง ต่อมาคือโทนสีเข้มๆ อย่างดำ เทาหรือม่วง พวกนี้จะช่วยเรียกทรัพย์สินเงินทอง ส่วนสีเหลืองกับขาวจะช่วยดึงดูดผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ ส่วนสีต้องห้ามโดยเฉพาะในวันสำคัญสำคัญคือสีชมพูและสีแดงทุกเฉดเลยครับ เพราะเป็นสีของดาวอังคารซึ่งเป็นกาลกินี มันจะไปกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งได้
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของโชคชะตาของคนวันพุธกลางวันนะครับ ก็คือปรัชญาที่ว่าจงเป็นดั่งสายน้ำที่เปลี่ยนรูปทรงได้ แต่ไม่อาจถูกทำลายครับจำไว้ว่าพลังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ความยืดหยุ่น การปรับตัวและสติปัญญาของเราเอง
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ ในเมื่อตอนนี้เรารู้พิมพ์เขียวชีวิตของตัวเองแล้ว เราจะเอามันไปสร้างสรรค์อะไรต่อจากนี้ โชคชะตาได้มอบเครื่องมือมาให้แล้วนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของแต่ละคนแล้วล่ะครับ